ค่ะ ไม่ได้เก็บให้ดูนะคะ มา ดูว่ามีมันปูเกิดขึ้นมาอีกไหม ในป่าที่อยู่นอกเมืองนั่นแหละค่ะ โอ้ พอปีนขึ้นมาแล้ว เห็นมันปูดีใจเลย ดอกสวยๆ อันนี้เก็บ ความจำโทรศัพท์เต็ม iPad จะถือ iPad ไปถ่ายตอนเก็บมันเป็นที่ลาดค่ะ ไม่ได้เลย เดี๋ยวต้องลงไปเก็บข้างล่างค่ะ ก็จะเก็บจากตรงนี้ เก็บจากตรงนี้ เอามาวางรวมตรงนี้ค่ะ วางตรงนี้แล้วกัน เนี่ย โอ้เก็บทรหดมากแต่สนุก สนุกค่ะ สวยด้วย แชนทะเลนหรือเห็ดมันปูเนี่ยสวยจริงๆ บางดอกเนี่ยดอกโตๆเนี่ยสวยสวยค่ะ เนี่ยดอกนี้ก็สวย เหมือนดอกไม้ ตัดขาเห็ด ตัดขาเห็ดเสร็จแล้วก็จะลงไปเก็บข้างล่าง ข้างล่างก็คงหลายดอกค่ะ นั่นก็ไม่ใช่เก็บง่ายนะ ต้องปีน ปีนแล้วก็ตอนปีนเสร็จแล้วที่จะถอยหลังกลับเนี่ย โอ้โห มันยากมากเลยค่ะ ดอกแห้งแบบนี้ก็เก็บนะเนี่ย แห้งๆอย่างเงี้ยอร่อย นี่ สงสัยไปเหยียบแล้วละมั้ง 3 ดอกที่ เอาใบไม้กลบไว้ เผื่อมาครั้งหน้าจะมาดูสงสัยเหยียบไปเรียบร้อย ตรงนี้แน่เลย ตรงไหนก็ไม่รู้ค่ะ เอาใบไม้กลบไว้ มันจะมีอยู่ดอกหนึ่งค่ะ ดอกใหญ่มากเลย ดอกนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้ ไม่แน่ใจนะคะ ดอกก็เริ่มเลย ดอกนี้ก็สวย เอ๊ะ ไม่แน่ใจ ดอกนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้ ดอกใหญ่มาก ไม่แน่ใจซะแล้วค่ะ เนี่ย สวย นี่ เห็นเป็นรอยไหมคะ เอาไม้ ยั้งแล้วก็เอื้อมมือไปเก็บ แล้วมันก็ไหลไหลลงไป บางดอก เห็นไหมดอกนั้นน่ะ ก็ไปค้างอยู่บนยอดหญ้า ต้องลงไปเก็บข้างล่าง ไม่เก็บไม่ได้ค่ะ เสียดาย อยากให้เกิดมาอีกเยอะๆ อยากเดินมาแล้วเหลืองอร่ามค่ะ อยากเจอแบบนั้น แต่เจอวันนี้ก็ดีใจแล้ว โอ้ สามดอกที่ เอาใบไม้กลบไว้ ไม่รู้อยู่ไหนค่ะ ไปเดินดูบนป่านั้น นิดเดียว แป๊บเดียวก็ไม่เดินต่อแล้วค่ะ เพราะว่ามันเหนื่อย ต้องรีบมาเก็บตรงเนี้ยเนี่ย เก็บเมื่อกี้โอ้โหใช้เวลาเป็นชั่วโมงนะ เพราะมันทางมันลาดมันน่ากลัว ขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะ ถึงแม้ไม่ได้เก็บเห็ดให้ชม ท่านผู้ชมก็ยังอุตส่าห์สละเวลาเข้ามาชม เดี๋ยวจะให้ดูตรงนี้ นี่แหละค่ะ ดอกนี้ก็สวย มองลงไปมันจะเป็นสีส้มๆ อยู่ข้างล่างนะอีกหลายดอกเลย ขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง ขอให้ทุกท่าน ปลอดภัยนะคะ ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ